สวัสดีค่ะไปส่งรถกับบุ้งกันนะคะ วันนี้นะคะบุ้งจะพาไปส่งรถนะคะ ตัว Everest Wildtrak ตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะมีค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่นสองพัน บาทนะคะ พร้อมชุดแต่งสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวบุ้งจะพามาดูกันบ้างนะคะว่าเรามีชุดแต่งอะไรให้บ้างนะคะ เริ่มจากกระจังหน้ารถเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีตัวหนังสืออะคริลิกนะคะ Wildtrak นะคะ อยู่ที่กระจังหน้ารถซึ่งมีแบบนี้ให้แล้วนะคะ และก็กระจังหน้านะคะเป็นชุดแต่งของ Victor นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ซึ่งด้านหน้าตรงไฟ แอล อี ดี สาม จุดด้านบน ตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากจะได้เป็นสีส้มหรือว่าสีขาวนะคะ ซึ่งคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีส้มนะคะ แล้วก็ตัวม้ามัสแตงนะคะ ตัวโลโก้ตรงนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันนะคะ ว่าอยากได้เป็นสีเงินโครเมียมแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นสีทอง หรือว่าจะเป็นสีดำตรงนี้ก็ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ด้านหน้าตรงนี้นะคะก็คันนี้นะคะลูกค้าเลือกเป็นสีน้ำเงินสีแดงนะคะ ตรงนี้ลูกค้าเลือกได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ ว่าอยากจะแต่งเป็นสีอะไรนะคะ ส่วนกระจังด้านหน้านะคะอ๋อขอโทษค่ะ เป็นกันชนด้านหน้านะคะ ตรงนี้ก็เป็นชุดของ Victor นะคะ ซึ่งเป็นสีดำเงานะคะ ตรงนี้ก็เพิ่มความโดดเด่นนะคะ แล้วก็ตัดกับสีตัวรถที่เป็นสีขาวมุกได้เป็นอย่างดีเลยนะคะไฟด้านหน้าของเรานะคะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ เปิดปิดอัตโนมัตินะคะ มาพร้อมกับไฟ Daylight รูปตัว C นะคะ แล้วก็ยังมีไฟตัดหมอกนะคะ ซึ่งทำงานอัจฉริยะเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งไฟตัดหมอกเนี่ยเขาจะติดให้ในกรณีที่เราหักพวงมาลัยไปทางด้านไหนนะคะ ไฟตัดหมอกเขาจะติดให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ แล้วก็มีครอบไฟด้านหน้ามาให้ด้วยนะคะ ลองมาดูในส่วนของตัวข้างรถกันบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็น คิ้วล้อนะคะ ซึ่งตรงนี้คิ้วล้อจะเป็นขนาดประมาณสี่นิ้วนะคะ ตรงนี้เลือกเป็นลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็ตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าอยากจะได้เป็นลายแบบเรียบ หรือว่าจะได้อยากได้เป็นลายฟันเฟืองแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนทางด้านล้อนะคะ ก็ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นล้อแม็กนะคะ ตรงนี้เป็นล้อแม็กเหมือนเป็นลายดาวนะคะ ซึ่งตรงนี้มุ่งว่ามันสวยงามแล้วก็โดดเด่นมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับยางโตโยนะคะ และคันนี้นะคะยังโหลดลงนะอีกสองนิ้วด้วยนะคะ ซึ่งเป็นชุดของ Profender นั่นเองค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ตรงนี้นะคะสามารถที่จะปรับแล้วก็พับไฟฟ้าได้แล้วนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วย แล้วก็ยังมีกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาให้ด้วยนะคะ ซึ่งคันนี้จะมีระบบ Blind Spot ให้ด้วย ซึ่งระบบ Blind Spot นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะช่วยเราในการขับรถถ้าเราอยู่ในจุดบอดนะคะ มีรถสวนขึ้นมานะคะ ตรงนี้เนี่ยระบบ Blind Spot เขาจะมีไฟสีส้มๆเตือนเรานะคะทำให้เราขับขี่ได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงข้างด้านบนนะคะติดตั้งนะคะ คิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีข้อเบ้ามือรองจับนะคะ เป็นสีดำเงาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กันรอยขูดขีดได้เป็นอย่างดีนะคะ ด้านล่างมีราวบันไดนะคะสำหรับขึ้นลงตัวรถให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งตรงนี้สามารถรับน้ำหนักได้ถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมกันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะจะเป็นระบบนะคะ Adaptive Cruise Control ให้แล้วนะคะ แล้วก็มีระบบ Limit ให้ด้วย มี Lane Keeping ให้ด้วยนะคะ และมีระบบรักษาระยะห่างตัวรถให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝาถังน้ำมันนะคะก็จะเป็นครอบฝาถังน้ำมันให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ป้องกันรอยขูดขีดเวลาน้องนะคะ เด็กปั๊มเติมน้ำมันให้นะคะ ตรงนี้ก็สามารถช่วยได้เช่นเดียวกันนะคะ ด้านหลังนะคะมีครอบไฟท้ายมาให้นะคะ แล้วก็เป็นไฟท้าย แอล อี ดี แบบ Signature ให้แล้วนะคะ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดนะคะ ซึ่งตรงนี้สามารถเปิดฝากระโปรงด้านหลังเป็นแบบไฟฟ้านะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ สี่ จุดนะคะ แล้วก็มีท่อให้นะคะ ซึ่งตรงนี้เรามีลายท่อนะให้เลือกนะคะ หลายหลากหลายลายเลยเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนท่อจริงนะคะก็จะเป็นท่อของ เอส เค เอส นะคะ ซึ่งตรงนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกเพิ่มเติมได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะตัว Everest Wildtrak ตัวนี้นะคะ สวยคุ้มค่าแล้วก็น่าใช้มากๆเลยนะคะ ถ้าท่านใดนะคะสนใจที่จะออกรถยนต์ Ford ทุกรุ่นนะคะ สามารถนะคะโทรมาปรึกษากับบุ้งได้ก่อนนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม นะคะ เก้า ห้า สาม สอง เก้า สี่ สอง นะคะ หรืออยากจะทดลองขับนะคะ สามารถเข้ามาพบเจอกับบุ้งได้เลยที่ Ford อาร์ เอ็ม เอ ราชพฤกษ์พระรามห้านะคะ และบุ้งฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ในช่อง พี บี Ford Channel นะคะ ในช่องทาง YouTube เป็นกำลังใจให้บุ้งอีกช่องทางหนึ่งด้วยนะคะ วันนี้บุ้งขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ